เตรียมพร้อมอีกครั้ง รวมพลังไปเลือกตั้งเทศบาล สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่าน ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล ในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ สามารถตรวจสอบรายชื่อของตนเองว่ามีสิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยใด ได้ที่แอปพลิเคชัน Smart Vote ดาวน์โหลดได้ที่ Play Store และ App Store หรือหนังสือแจ้งเจ้าบ้าน และหน้าหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ เลือกผู้แทนที่ดีเข้าไปแก้ปัญหาและพัฒนาท้องถิ่นของเรา เตรียมบัตรประชาชน บัตรประจำตัวประชาชนที่หมดอายุก็ใช้ได้ หรือหลักฐานอื่นใดของราชการ หรือหน่วยงานของรัฐออกให้ ที่มีรูปถ่ายและมีเลขประจำตัวประชาชน เช่น ใบขับขี่หรือพาสปอร์ต เป็นต้น ตรวจสอบสิทธิ์รับบัตรเลือกตั้งหนึ่งใบ เข้าคูหากากบาท บัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล กากบาทเลือกได้ไม่เกินหกหมายเลข ก่อนที่จะกากบาท ดูบัตรเลือกตั้งว่าเป็นบัตรเลือกตั้งประเภทใด เพื่อป้องกันบัตรเสีย สร้างสรรค์ประเทศไทย พร้อมใจไปเลือกตั้ง